เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยของผู้สูงอายุกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยของผู้สูงอายุในเรื่องของการมอบอำนาจนะครับ การมอบอำนาจก็มีหลายกรณีนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้รวบรวมมาใน 3 เรื่องของการมอบอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันนะครับ วันนี้เนี่ยผู้สูงอายุจะได้ทราบว่าการมอบอำนาจมีมอบอำนาจในเรื่องอะไรบ้าง จะได้ไม่เสียประโยชน์นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องของการมอบอำนาจทั้ง 3 เรื่องเนี่ยนะครับ เราย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ วันนี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขายังเปิดรับลงทะเบียน ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใน 3 กลุ่มนี้นะครับ ย้อนไปทบทวนนิดนึง 1 ก็คือผู้ที่จะอายุครบ 60 ปีในปี 2564 หรือในปีงบประมาณ 2564 2. ผู้ที่อายุเกิน 60 ปีไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียน วันนี้ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วทราบแล้วรีบไปลงทะเบียนนะครับ และ 3 ก็คือผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนานะครับ ย้ายภูมิลำเนาแบบการย้ายทะเบียนราษฎร์นะครับ ย้ายไปอยู่ท้องถิ่นแห่งใหม่ ท่านไปลงทะเบียนที่แห่งใหม่ แล้วก็แจ้งที่เดิมด้วยนะครับ ว่าท่านย้ายไปแล้ว ท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์ นี่คือใน 3 กลุ่มที่จะต้องดำเนินการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนนิดหนึ่งนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ถึงจะลงทะเบียนได้ ในระเบียบกฎหมายเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้ว่า ผู้สูงอายุที่จะลงทะเบียนได้จะต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือถ้าท่านอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ท่านลงทะเบียนที่สำนักงานเขตที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ หรือว่าอยู่ในเขตของเมืองพัทยา ท่านก็ไปลงที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ หรือถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ของเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านก็ไปยื่นลงทะเบียนที่นั่นนะครับ และ 3เนี่ยจะต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ในข้อนี้มีการแก้ไขใหม่ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับที่ 2 ในข้อที่3เนี่ยนะครับเขาให้ยกเลิกข้อความในข้อ 7 ของระเบียบปี 52 และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนนะครับ ในข้อ 7 ก็คือให้ผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในปีงบประมาณถัดไปเนี่ยลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเองต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนมีภูมิลำเนาณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของอายุ 60 ปีเนี่ยท่านไม่ต้องรอให้อายุครบ 60 ปีแล้วนะครับ ต่อมาในวงเล็บที่ 4 ก็คือ จะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ผู้รับบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำนะครับ ยกเว้นผู้พิการผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 นะครับ ก็หมายถึงว่าคนพิการกับผู้ป่วยเอดส์เนี่ย รับได้ทั้งเบี้ยพิการเบี้ยของผู้ป่วยเอดส์และยังรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยถ้าอายุครบ 60 ปีนะครับ นี่คือ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับในคลิปนี้เรามาทบทวนกันนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับในเรื่องของหลักฐานการลงทะเบียนนะครับก็ทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับหลักฐานการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ 1. ใช้บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายพร้อมสำเนา 2. ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนา 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนานะครับในกรณีที่ผู้สูงอายุต้องการรับเงินโดยให้เขาโอนเข้าบัญชีธนาคารท่านก็ใช้สำเนาสมุดบัญชีธนาคารนะครับโดยถ่ายสำเนาหน้าที่มีเลขที่บัญชีและชื่อของผู้สูงอายุแนบมาด้วยแต่ถ้าท่านต้องการจะรับเงินเป็นเงินสดท่านใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านเท่านั้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการมอบอำนาจใน3เรื่องนะครับที่ผู้สูงอายุจะต้องทราบว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกก็คือการมอบอำนาจให้มาลงทะเบียนแทนผู้สูงอายุนะครับการมอบอำนาจให้มาลงทะเบียนแทนผู้สูงอายุเนี่ยในกรณีที่ผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตนเองได้นะครับก็ให้ผู้อื่นที่เป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยนะครับมาลงทะเบียนแทนได้ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมมาก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุและทะเบียนบ้านพร้อมสำเนานะครับและ บัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้รับมอบอำนาจพร้อมกับหนังสือมอบอำนาจนะครับตรงนี้นำมายื่นแทนผู้สูงอายุได้นะครับในกรณีที่ผู้สูงอายุมาด้วยตนเองไม่ได้แต่ถ้าท่านต้องการจะรับเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุด้วยเนี่ยก็ให้ถ่ายสำเนาสมุดบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุนำมายื่นด้วยนะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับการมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนแทนใช้บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านทั้งของผู้สูงอายุและผู้รับมอบอำนาจนะครับถ้าต้องการ รับเป็นเงินสดก็ไม่ต้องแนบสำเนาสมุดบัญชีธนาคารแต่ถ้าต้องการรับเป็นเงินสดเข้าบัญชีผู้สูงอายุนะครับก็แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้สูงอายุมาด้วยพร้อมกับมีหนังสือมอบอำนาจมาด้วยนะครับนี่คือการมอบอำนาจในเรื่องที่1มอบอำนาจให้มาลงทะเบียนแทนนั่นเองนะครับ ต่อมาการมอบอำนาจในเรื่องที่2ที่ผู้สูงอายุต้องรู้ก็คือการมอบอำนาจให้รับเงินแทนผู้สูงอายุโดยรับเป็นเงินสดนะครับแต่ในหนังสือมอบอำนาจเนี่ยนะครับ เป็นการระบุว่าให้ใครรับเงินแทนผู้สูงอายุโดยรับเป็นเงินสดนั่นเองนะครับนี่คือการมอบอำนาจในเรื่องที่2ก็คือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเนี่ยรับเงินแทนตนเองเป็นเงินสดนะครับ ต่อมาการมอบอำนาจในเรื่องที่3ก็คือนอกจากจะให้บุคคลอื่นรับเงินเป็นเงินสดแทนตัวเองแล้วนะครับผู้สูงอายุยังสามารถที่จะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเนี่ยรับเงินเข้าบัญชีแทนผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับหมายถึงว่าวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้มีสมุดบัญชีธนาคารนะครับแต่มอบให้ ท้องถิ่นเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของบุคคลอื่นก็ได้นะครับแล้วบุคคลคนนั้นเนี่ยก็ถอนเงินไปให้กับผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับนี่คือการมอบอำนาจในเรื่องที่3มอบอำนาจให้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารแทนผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการมอบอำนาจใน3เรื่องก็คือ1มอบอำนาจให้ลงทะเบียนแทนผู้สูงอายุ2มอบอำนาจให้รับเงินเป็นเงินสด3มอบอำนาจให้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดี